เอาละครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับ Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับ มาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Zombie Tycoon ฮะ เราจะมาผจญภัยในประเทศที่แบบมีการล่มสลายนะครับ แล้วว่าทุกคนเนี่ยติดเชื้อซอมบี้กันหมดเลย เอ้ยโอ้ยมีซอมบี้มาแล้ว นี่เป็นกล่องสมบัติของเราเหรอ เราสามารถเคลม อี เอ็กซ์ พี ได้เลยนะครับ เรายังไม่มีอาวุธที่จะใช้ต่อสู้กับซอมบี้เลยโอ้โห มีแต่ไม้ ไม้เบสบอลกับปืนก๊อก นี่ช้อปปิ้งปืนได้ไหมอ๋อ นี่เป็น Roblox ปืนจะอยู่ด้านล่างนะครับ ยังไม่สามารถปลดล็อกครับ ซอมบี้มันจะมาจัดการเราแล้วปะเนี่ย โหอันนี้มันเมืองที่ล่มสลาย น่ากลัวสุดๆอะซอมบี้ตัวแรกที่มา เอ้ย เดินมาจัดการเราแล้วครับ เรามีปืนที่จะโจมตีได้ไหมเนี่ย นี่ นี่ นี่แน่ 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 โอ้โห ตายไปแล้วหนึ่งตัว โอ้โห ซอมบี้มาเยอะมากเลย นี่ต้องถอยหลังยิงครับทุกคน ปัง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  นี่ระเบิด ระเบิดลง ระเบิดลง อย่าเข้ามาใกล้นะเฟ้ย นี่ จัดการไปอีกหนึ่งตัวครับ อุ้ย อุ้ย ซอมบี้ประเทศนี้เดินเร็วมาก ว่ายน้ำหนีก่อน <laughs> โอ้โห ขอ reload แป๊บนึง ว้า เรียบร้อย เราจะสามารถสร้างป้อมปราการที่แบบหลบหนีจากซอมบี้พวกนี้ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวขอเดินไปตามล่ากันครับ เราต้องเก็บ อี เอ็กซ์ พี จากซอมบี้พวกนี้มาให้หมดนะฮะ ซอมบี้ตัวต่อไปมาแล้วครับ มาจากอุกกาบาต เฮ้ย อันนี้คือจุดกำเนิดซอมบี้ทุกตัวเหรอ โอ้ซอมบี้ในเกมนี้มันจะมาจากวัตถุลึกลับจากต่างดาวนะครับ มาพร้อมกับอุกกาบาตทำให้คนที่ไปสัมผัสมันเนี่ย เกิดอาการแพร่เชื้อได้เรียบร้อย เย้เลเวลสองเฮ้ย มีกล่องของขวัญอะไรร่วงลงมาด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับ มันจะมี item แบบที่มันโหดกว่าเดิมแล้วครับ โห นี่สร้างสายพานก่อน อัปเกรดอะไรได้บ้างครับ อันนี้คือป้อมปราการเราเหรอ ไปดูตรงโซนนู้นดีกว่าครับ มีกล่องร่วงลงมาแล้วนะครับ ก็จะมี item ที่มันสุดยอดเฮ้ย ตรงนี้ซอมบี้เยอะมากเลยอะเอออย่าเข้ามานะเฟ้ย ถอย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  เฮ้ย reload กระสุนก่อนครับ บุกเข้ามาในบ้านเราแล้ว ยิง headshot ยิง headshot ครับทุกคน เออ <laughs> เฮ้ย เรียบร้อยอุ้ย ได้ปืนใหม่นะทุกคนเฮ้ย แต่เราโดนแช่แข็งอยู่ในน้ำ อันนี้คือซอมบี้อะไรอะซอมบี้ที่เป็นน้ำแข็งได้เหรอ นี่เอา shotgun ไปกิน นี่ ยิงเข้าไปเลยสองดอก จุกๆครับอุ้ยซอมบี้มาเพียบเลย มีซอมบี้น้ำแข็งด้วย shotgun แรงมาก อือหือ reload ก่อน นี่ อีกลูกนึง อุ้ย ไปแล้ว ซอมบี้น้ำแข็ง โอ้โห รัวไม่ยั้ง เมืองนี้มันน่ากลัวจัด นี่ไออย่าเข้ามา อย่าเข้ามา โหซอมบี้ตามมาเยอะมากไปตรงที่เราจะไปดูตรงที่เครื่องบินตกกันนะฮะว่ามีคนรอดหรือเปล่า ต้องจัดการตัวนี้ให้เรียบร้อยก่อนนี่เรียบร้อยครับ อุ้ยตรงนี้ไม่น่ามีใครรอดชีวิตอ่ะ โหแล้วคนโดนซอมบี้ลากมาเพียบเลยครับ เดี๋ยวจะไปช่วยคนนี้ก่อนนะครับ มาช่วยแล้ว เฮ้ยคนนี้จะเสียชีวิตแล้ว โอ้ยไม่รอดครับ คนนั้นโดนซอมบี้ตามมาเยอะมากครับทำให้เสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วครับ มีเงิน สองเค แล้วอัพฐานก่อนครับต้องสร้างความปลอดภัยให้กับตัวเองก่อนอย่างแรก นี่ไอ้มินี้เอาไว้ drop เหรียญ นี่ครับเพิ่มเงินอย่างเร็วครับ นี่ครับมีปืนใหม่ให้ปลดล็อกครับรีวอลเวอร์ ราคา ห้าพัน เลยเหรอโอ้โห ตังค์ไม่น่าพอต้องเก็บตังค์ให้ได้ ห้าพัน ก่อนนะครับถึงจะซื้อปืนใหม่ได้ ไปเก็บเงินก่อนครับ เจ็ดพัน ซื้อปืนใหม่ดีกว่าครับ เพื่อความแรงขึ้น จัดไปแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ลองไปดูสิครับว่าจะจัดการบอสได้ไหม โอ้โหยิงไม่เข้าเลยอะ เจ้าช่วย <laughs> บอสมันตัวใหญ่เกินไปครับ แต่ว่ายิงลูกน้องไวมากเลยนะครับแต่ยิงบอสไม่เข้าเลย หกลูก นี่เจอรีวอลเวอร์ไป reload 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 อุ้ยบอสปล่อยไฟได้ด้วยเหรอ นี่เอาไปกินเอาไปกิน อืมอีกนานเลยมั้งเนี่ยกว่าจะบอสจะตายเนี่ย ต้องให้บอสโดนระเบิดลูกนี้นะครับ โอ้ยมึนติดมึนติดมึนโอ้ยติดมึน โว้แย่แล้ว อืม มาบอสโดนระเบิด โอ้ไฟไหม้เราตายแน่เลย เฮ้ยนี่มีป้อมปืนโอ้ยช่วยด้วยขอยืมใช้ป้อมปืนหน่อย <laughs> นี่ขอยืมป้อมปืนเพื่อนบ้านเลย โอ้เฮ้ยแต่ป้อมปืนมันไม่ได้เฮ้ยบอส โอ้โหเราไม่ตัวเรามันกิ้งอย่างนี้เนี่ยตายเรียบร้อย <laughs> โอ้ยไม่ไหวอะบอสมันโหดเกินไปอะนี่มีกล่อง item drop เก็บทันไหมเนี่ย ขอเก็บ item ก่อน โอเคได้ สองพัน cash แจม แล้วก็ได้ปืนใหม่ด้วยเฮ้ยเราใช้ปืนนี้แหละฆ่าบอส มาเลย นี่เราหืมรัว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 มาเลยบอส สองร้อยนัดนะครับ เอามาเลยต้องยิง headshot บอส เดินเข้ามาเดินเข้ามานี่รัวเข้าไปครับรัวเข้าไป โอ้ยไฟไหม้ เหลือเราสิบนัดแล้วเฮ้ยลูกน้องมันเดินเร็วจัดการลูกน้องกันครับ โอ้ว้าว โอ้ยไม่ไหว <laughs> แต่ว่าเลือดมันเหลือนิดเดียวแล้วต้องจัดการให้ได้ อืมอืมอืมยิงแต่ไกลครับยิงแต่ไกลหล่อยเลยครับก่อนมันจะรู้ตัว นี่เข้ามาเลย เหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวเท่านั้น เข้ามา นี่ ต้องจัดการบอสตัวนี้ให้ได้นะครับในคลิปนี้ เอ้ยเอ้ย อืม เอาปืนแก๊ปยิงด้วย <laughs> reload แล้วเข้า อืมจัดการลูกก่อน ไอตัวพ่อค่อยว่ากัน โอ้ยไฟไหม้แล้วจะตายไหมฉันเนี่ย นี่อีกสองนัด อีกสามนัด น่าจะอีกชุดหนึ่งฆ่าได้แล้วมั้งเนี่ย ยังอยู่ฐานเราไหมยิงจากในฐานซะเลยไหมเนี่ย เข้ามาดิ เข้ามาดิ โอเค โอ้โห กว่าจะฆ่าได้ เหนื่อยมาก <laughs> นี่ได้ อาร์ พี จี มา โอ้ มันเป็นบอสที่โหดมากๆเลยนะ กว่าจะตาย ปืนเรายังไม่ได้แรงมากพอที่จะจัดการมันได้ในทีเดียวนะครับ โอเค Plasma Speed Conveyor อู้เพิ่มความเร็วมากขึ้นนะครับ เร่ง speed ไปเลย มี web drop คูณสองครับ นี่ครับ เร่งเงินหน่อยฮะ นี่มีเงิน สามหมื่น เค อัปเกรดอะไรเพิ่มเติมนะครับ กำแพงชั้นสอง โอ้โห ดูเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นเยอะ นี่ เริ่มป้องกันได้มากขึ้นหรือเปล่าครับ และอีก สามหมื่น อันนี้จะอัปเกรดอะไรต่อ อันนี้ก็ conveyor สายต่อไปเหรอ โอ้โห ให้มันยาวมากขึ้นเหรอ Ember drop อืม จัดการที่ drop เพิ่มเติมนะครับ สองชิ้น โอเค เรามีโซนที่ผลิตเงินแบบเพิ่มเติมเยอะมากครับ ตอนนี้ Evil Drop อีก โอ้โห รีบปั๊มตังค์กันครับ เก็บเงินไปซื้อปืนดูบ้านคนนี้ครับ เป็นป้อมปราการขนาดใหญ่แล้วครับ โอ้โห เขามีปืนแบบ เป็นปืน เอ เค ด้วย สุดยอดเลยแรงมาก นี่เรามาขอความช่วยเหลือจากเขานะฮะ โว้ว สุดยอดครับ อือน่าจะแข็งแกร่งมากๆนะฮะ ใน map ที่โลกหลังล่มสลายเนี่ย มีเราเหลืออยู่แค่สองคนเท่านั้นหรอ อุ้ย มีปืนมาช่วย drop แจ๋ว เอ็ม พี ไฟว์ โอ้โห รัวเลย รัวเลยอย่างนี้ โอ้โห ปืนอย่างดีอ่ะ ยิงมันมาก โอ้โห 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 ตัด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  เจอปืน เอ็ม พี ไฟว์ ออกไปหน่อย นี่ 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 รัวครับ รัว เหลือลูกเดียวเหรอ <laughs> โอ้โห หมดไวมากเลยกำลังมันเลย reload reload เฮ้ย ตรงนั้นเป็นเรือของสินค้าล่มเหรอ โห ยังใหญ่อะ มีของให้เก็บไหมเนี่ย เดี๋ยวเราเดินไปดูก่อนดีกว่านะฮะ โอเคครับ เดินไปแล้วครับ โอ้โห มีหลุมอุกกาบาตเยอะแยะมากมาย นี่มันแหล่งผลิตซอมบี้ชัดๆ นี่ครับ ขึ้นมาสำรวจเรือแล้วครับ โอ้ มีของอะไรไหมเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้คืออะไรอะ King of the Ship โอ้ ยังไม่เห็นมีอะไรให้เราทำเลยเนี่ย เป็นแค่เรือที่มันล่มเฉยๆอะ อันนี้เรามีเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาอัปเกรดปืนดีกว่าครับ Desert Eagle อื้อหือ แทบหมดตัวครับ แล้วก็มีมีด machete ด้วยเหรอ เฮ้ย นี้น่าจะแรงนะครับ ราคา สามหมื่นห้าพัน เก็บเงินอีกนิดนึงก็ได้แล้วเนี่ย มีด machete เนี่ย ไหนดูซิ Desert Eagle โอ้กระบอกแบบบักเขื่องมาก เสียงอย่างดังอะ <laughs> แล้วเราก็ต้องซื้อมีดมาเชนเต้ไปด้วยนะครับ อืม ติดตั้งเลย ดูสิอืม มีดใหญ่มาก ลองเอามีดไปฟันซอมบี้ดูดีกว่าครับ มาเลยซอมบี้ แกเจอมีดฉัน มาเชเต้ มาครับ หนูทดลองตัวแรก นี่ ฟันเข้าให้ ฟันเข้าให้ อุ๊ย อุ๊ย แต่ซอมบี้เดินเร็ว ลอง Desert Eagle ดีกว่า นี่โอ้อย่างแรงครับ โอ้โห เสียงแบบสนั่นมาก Desert Eagle โอ้โห ซอมบี้น่าจะกลัวเราเนี่ย ปืนเราแรงขนาดนี้ โอ้ โลกซอมบี้นี่มันช่างน่ากลัวจริงๆเลยนะครับทุกคน เราจะเอาตัวรอดจากที่นี่ไปได้ยังไงครับเนี่ย อัปเกรดตรงนี้ก่อนครับ นี่ครับ เพิ่ม speed ผลิตเงินเยอะขึ้น เยอะขึ้น ต้องผลิตเงินมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอ้ อันนี้คือปืนใหม่ของเรานะครับ Double Barrel เป็นปืน shotgun ยิงทีละสองลูกเหรอ นี่ มาแล้วเรียบร้อยครับ โอ้โห เตรียมเล็ง shotgun ได้เลยครับ นี่ดูท่าเล็ง เงินเราหมดอย่างเร็วเลยเนี่ย <laughs> อันนี้อีกสองหมื่น โอ้ มันจะทำให้ผลิตเงินได้เร็วมากขึ้นไหมเนี่ย วันนี้เราได้ติดตั้งประตูเลเซอร์เข้ามาเพิ่มเติมแล้วนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรานะฮะ ซอมบี้เนี่ยจะไม่สามารถที่จะผ่านประตูตรงนี้เข้ามาได้นั่นเองนะครับ ไปลองปืน shotgun กันดีกว่าครับทุกคน นี่ โอ้ ต้องยิงระยะใกล้ใช่ไหม อือหือ อือหือ ยิงทีไส้แตก ยิงทีละสองดอกนะครับ มาเลย ซอมบี้ โอ้ เหมือนไม่แรงเท่าไหร่อะเนี่ย <laughs> นี่ใช้ปืนนี้กันเหรอครับ โอ้โห เอาปืนนี้รัวเข้าไปเลยครับ เออ นี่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  ตาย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 ให้หมด ตายให้หมด ซอมบี้ เฮ้ย มี เอ เค drop มา นะครับ ขอใช้ปืนนี้ให้หมดกันครับ เราค่อยไปเก็บ เอ เค มายิงมันต่อนะครับ ยิงกันสนั่นเมืองมาก นี่เรา โอ้โห ตัวแตกครับ ซอมบี้ มาเลย ซอมบี้ไฟ เจอฉันเข้าไป อือหือ ตายเรียบ ครับเลยแปดสิบนัดครับ เคลียร์ตรงนี้ให้หมดก่อนครับ หนีไปไหน หนีไปไหน โอเค โอ้ คนนี้น่าจะมาช่วยเราเนี่ย อืม มีตังค์หกหมื่น เพิ่มสายพานเข้าไปอีกครับ นี่ครับ เพิ่มความเร็วในการจ่ายเงินนะฮะ อัปเกรดทุกอย่าง โอ้โห เงินไหลมาเทมา สุดยอดเลยครับ ถ้าเพื่อนๆสนุกกับเกมนี้ก็อย่าลืมคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปมาเล่นกันได้เลยนะครับ มาสร้างบ้านแล้วก็มาโจมตีเหล่าซอมบี้กันนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ ผมไปบุกกับซอมบี้ต่อก่อนละ นี่แน่ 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 นี่